แล้วก็มาสักทีครับผมกับเหยินน้อยร้อยลีลานะขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมที่อัพคลิปนี้ช้าไว้ช้าหน่อยแต่อร่อยแน่แค่นั้นแหละผมคิดสูตรสไตล์การอัพให้มาเป็นอย่างดีแล้วนะครับผมที่ช้าไปขออภัยด้วยครับบ้านแม่งฝนตกพายุเข้านะคุณผู้ชมแต่หวังว่าคนดูจะไม่ทิ้งพี่ๆไปไหนใช่ไหมครับผม ฝากดูคลิปนี้ด้วยผมตั้งใจคิดสูตรแนวทางการอัพและวิธีเล่นนักเตะให้ฉลาดด้วยนะครับเนี่ยและดูห้าตัวนี้ผมจัดเต็มมาเพื่อคนดูเนี่ยเคยเล่นบาซ่าหมดเลยนะครับเนี่ยแล้วสูตรสไตล์การอัพเนี่ยคิดมาอย่างดีนะครับจะเสริมเกี่ยวกับการ speed ต้นเป็นหลักซึ่งติด meta ใน meta นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เลี้ยงบอลไปกับบอลได้ดีดูกวยอัพมาเป็น สิบสอง ส่วนซิกแซกการออกตัว speed ต้นอัพมาเป็น สิบเอ็ด อ่ะคิดว่ามันจะสุดขนาดไหนเกี่ยวกับไส้ในอ่ะคุณผู้ชมรอดูได้เลยนะครับผม ห้า สามสิบสอง สิบเอ็ด แปดนะห้า สามสิบสอง สิบเอ็ด แปด นะครับผมสำหรับสูตรแนวทางการอัพเหยินน้อยร้อยลีลาน่ะจะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นะฮะแต่ถ้าใส่ที่ boost เนี่ยจะกลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมส่วนที่ boost เนี่ยบอกตรงว่า combo กับที่อัพด้วยนะครับเนี่ยนั่นก็คือ striker ผมจัดเต็มจัดเกี่ยวกับที่ boost และเสริม skill อ่ะผมแน่นอนว่าใครที่เล่นหน้าสามต้องเอาเขาเป็นชุดหลักไว้พี่เหยินเนี่ยผมใส่ skill มาจัดเต็มมากแล้วมาในร่างเนี่ยยี่สิบห้าปีด้วยนะครับเนี่ยร่างแบบกำลังสดๆหนุ่มๆใครก็รู้ว่าพี่เหยินบาซ่าร่างนั้นยี่สิบห้าปีเนี่ยของจริงขนาดไหนแค่นั้นแหละถนัดเท้าขวานะฮะแล้วสไตล์ก็เล่นเป็นปีกธรรมชาติสามารถเล่นหน้าต่ำก็ได้นะครับเนี่ยกลางรุกก็เล่นได้ว่ะแต่แนะนำปีกธรรมชาติแบบนี้สไตล์การเล่นมันมาขนาดนี้แล้วแนะนำให้เล่นปีกซ้ายดีกว่าคุณผู้ชมใครที่เล่นหน้าสามพี่เหยินต้องยืนปีกซ้ายในชุดหลักแค่นั้นแหละส่วนใครที่เล่นหน้าสองเนี่ยเอาไปเล่น เอส เอส หรือว่าเล่นกองกลางตัวรุกก็ได้นะครับเนี่ยแล้วดูค่าพลังหนึ่งร้อยเจ็ดเลขแบบสวยมากคุณผู้ชมที่ผมแบบน่าจะเป็นคนแรกป้าที่เล่นพี่เหยินที่แบบค่าพลังแบบไปกับบอลเลี้ยงบอลบอลติดเท้าแบบทะลุร้อยบวกอะ ค่าพลังคือแบบทะลุร้อยบวกนี่เป็นคนแรกป้าที่แบบรีวิวมาเนี่ยคุณผู้ชมสุดบ้าคือแบบไร้คำบรรยายจริงว่ะถ้าเราได้ควบคุมพี่เหยินเนี่ยเราจะพิ้วขนาดไหนจะเล่นง่ายขนาดไหนอ่ะคุณผู้ชมลองคิดสภาพยังไงรอดูการไต่แรงคลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับว่าผมจะเล่นพี่เหยินโกงขนาดไหนนะคุณผู้ชมส่วนเกมรุกแปดสิบแปดก็ถือว่าไม่ได้น้อยนะครับเนี่ยอีกสองแต้มจะกลายเป็นเก้าสิบสีเขียวเข้มอ่ะคุณผู้ชมเขาเล่นตัวรุกก็จริงถามว่าจำเป็นไหมการแบบออกตัวเกมรุกมันก็จำเป็นอยู่ดีนะครับผมแปดสิบแปดเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ได้แย่แต่ดูการควบคุมบอลเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ ตันร้อยอ่ะคุณผู้ชม อยากเอาไปเล่นแล้วเว้ยมันจะสุดขนาดไหนนะครับเนี่ยแล้วดูการส่งสั้นส่งยาวแปดสิบห้ากับแปดสิบสีเขียวพอดีเป๊ะไม่ใช่แบบเจ็ดสิบเก้าสีส้มนะครับเนี่ยสีเขียวเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้ว่ะคุณผู้ชมส่วนการยิงเนี่ยแปดสิบหกแล้วก็การปั่นแปดสิบห้าเนี่ยถือว่าก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะถือว่าแบบปั่นได้ยิงก็ได้ปั่นก็ได้อ่ะคุณผู้ชมแต่ แนะนำให้เสริมเกี่ยวกับ skill การยิงเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวค่อยแบบค่อยบอกดีกว่าว่าพี่เหยินเนี่ยควรเสริม skill อะไรนะคุณผู้ชมเรื่องการปั่นการยิงเนี่ยถือว่าไม่ได้แย่พอใช้ได้ปานกลางนะแต่ speed กับ speed ต้นคือถ้า speed ต้นตันร้อยอีกมันแบบเวอร์มากๆเลยนะครับเนี่ยเก้าสิบแปดอีกสองแต้มจะร้อยอ่ะคุณผู้ชมคือถ้าร้อยมันจะแบบมันจะโกงเว้ยคือถ้าหลุดแล้วออกตัวแบบแทงอ่ะ กองกลางแบบแทงแม่นๆหรือว่าแบบ link up ก็ได้หรือว่าเปิดให้พี่เหยินทีแบบ มีร้องอ่ะได้เลย speed ต้นจัดจ้านแบบเนี้ย speed มันก็เก้าสิบสีเขียวเข้มอีกและ kicking power เนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับการยิงไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรมากไม่ได้คมมากคุณผู้ชมแต่แนะนำให้ใส่เกี่ยวกับ skill เสริมเกี่ยวกับการยิงมันจะช่วยให้แบบการจบสกอร์แบบดีขึ้นนะครับเนี่ยแต่มันก็มีข้อเสียว่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือลูกจ้ำความแข็งแกร่งนะครับผมแล้วก็ stamina ที่น้อยพอสมควรฮะน้อยมากเอาง่ายอาจจะแบบนาทีที่หกสิบหรือว่ายืนเต็มเกมได้แค่ครึ่งแรกอะคุณผู้ชมแต่ถ้าเขาได้ลงแล้วเนี่ยสุดแน่แต่สุดมันสุดเกินไปพี่โคก็เลย nerf ถ้า buff แบบเกี่ยวกับ stamina เป็นเก้าสิบสี่เขียวเข้มเนี่ยมันจะเก่งเกินไปเว้ยคุณผู้ชมมันมีข้อดีแบบโดดเด่นมากๆพี่โคแบบก็เลยแบบ nerf มันซะเก่งนักใช่ไหมมึงไม่ต้องลงเยอะแค่นั้นแหละลงนิดเดียวก็พอแต่ตอนที่เขาได้ลงเนี่ยอยู่บนสนามเนี่ยจะโชว์ศักยภาพแบบดีมากๆเพราะว่าค่าพลังแบบมันสุด จริงๆว่ะคุณผู้ชมบอกแล้วว่าสุดสไตล์การอัพ genius คิดมาให้แล้วอย่างดีนะครับเนี่ยโหร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง สุดจัด speed ต้นก็โคตรไวเรื่องการจบสกอร์ก็ไม่ได้แย่คุณผู้ชมก็ถือว่าแบบปานกลางแบบดีอ่ะแต่ไม่ได้ดีมากนะครับเนี่ยแล้วเรามาดู skill อ่ะคุณผู้ชมพี่เหยินเนี่ยบอกตรงว่าขาด skill จำเป็นแบบ ต้องใส่นะใครไม่ใส่เนี่ยอาจจะเป็นแบบเสือแบบไม่มีเขี้ยวเลยก็ว่าได้ยิ่ง double touch แม่งตัวเกมไม่ให้มาดูดิผิวแค่ไหนต่อให้ไม่มี double touch ไม่มี skill แบบพิ้วๆไปด้วยมันสุดนะครับแต่มันยังสุดไม่มากพอคุณผู้ชมแนะนำให้ใส่นะครับผมนี่ double touch นะครับผม one touch pass fighting spirit แล้วก็ Marseille Turn นะจริงๆอ่ะห้า skill นี้ผมแนะนำให้ใส่ด้วยนะครับแล้วก็ long range shooting skill การยิงไปเพราะว่าเขายิงไม่ค่อยโดดไม่ค่อยเด่นใช่ไหมคุณผู้ชมสุดผมบอกตรงว่าไม่มีใครแบบสุดเกินกว่านี้แล้วล่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวคนดูจะหาว่ากูอวยบอกว่าเอาง่ายลองอัพสูตรนี้แล้วลองเอาไปเล่นดูว่ามันจะโกงขนาดไหนแต่ถ้าไม่เชื่อจริงๆเนี่ยรอดูคลิปนี้ได้เลยว่าพี่เกียรติของเราเนี่ยจะสูตรขนาดไหนจะโกงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะคุณผู้ชมตันตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดนะแค่นั้นแหละแล้วคลิปนี้นะครับผมผมเอาใจแฟนบาซ่าด้วยคุณผู้ชมห้าแนวรุกของเราเนี่ยเคยเล่นบาซ่ามาก่อนทั้งห้าตัวเลยนะครับเนี่ยเหมือนดูแบบคลิปรีวิวพี่เหยินแล้วได้ดูอีกหนึ่งคอนเทนต์อ่ะสองคอนเทนต์ในหนึ่งคลิปอะครับผมนี่แหละลงช้าก็เลยแถมคอนเทนต์อีกหนึ่งคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมได้ดูแบบหนำใจไปเลยนะครับเนี่ยต้องขออภัยในการลงคลิปนี้ช้าด้วยคุณผู้ชมฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจว่ะก็รอดูนะครับว่าบาซ่าของเราเนี่ยยุคเก่ากับยุคใหม่มาเล่นด้วยกันในเกมนี้จะสุดขนาดไหนนะครับเนี่ยและพี่เหยินน้อยร้อยลีลาของเราบวกกับสุดสไตล์การอัพ genius ที่คิสมาให้แล้วอย่างดีเนี่ยจะเฉิดหรือเปล่าในเกมนี้จะโกงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับเนี่ยแล้วเราไปดูกันได้เกม ว้าวแล้วเราที่เป็นเจ้าบ้านสนามแบบประหารลานเชือดฝ่ายตรงข้ามจะชัดอ่ะแค่นั้นแหละแค่สนามตะกี้ก็ขู่แล้วนะคุณผู้ชมเห็นรูปไหมเมสซี่กับลามีนแค่นั้นแหละโอ้โหพี่เหยินไม่ต้องจำเป็นต้องมีรูปเดี๋ยวคอยดูเลยผู้ปิดทองหลังพระอยู่เบื้องหลังอ่ะสุดขนาดไหนในเกมนี้นะฮะสวยเอ้าเอ้ยเวียร่าแม่งกบฏบ่นี่ชิบหายกูโดนกูจะโทษเวียร่าเลย <laughs> อุตส่าห์ตัดได้แม่งบอลไปหาเวียร่าเสียเฉยโหแล้วมันไม่ปล่อยให้เราสวนเลยว่ะคุณผู้ชม แบบนี้แหละผมชอบมันมันช่วยแบบเปิด genius ก่อนได้ปะแทงให้รามินไปคอ specialist คุณผู้ชมหลุดง่ายมากวิขอหน่อยมี edge crossing ใช่ไหมพี่เหยินกูอยู่ไหนพี่เหยิน เปิดไป โอ้โหเป็นโยนครับพี่เหยินไม่เติมมาวะ พี่เหยินกู เอาข้างไป พี่เหยินอยู่ไหนพี่เหยินตบให้พี่เหยินครับผมสัมผัสบอลแรก fake shot แล้วซัดโต การปั่นครั้งแรกของเหยินน้อยร้อยลีลาเป็นไงสูตรสไตล์การอัพนี้ต่อให้ไส้ในจะปั่นไม่ค่อยเก่งอ่ะแต่ skill การยิงมีพร้อมอ่ะแค่นั้นแหละจัดเต็มจัดเกี่ยวกับ skill อ่ะโอ้โหไส้ในเนี่ยจะจะเสริมส่วนมากจะเสริมเกี่ยวกับการไปกับบอลเลี้ยงบอลดีนะครับการกระชากหรือว่าการ speed ต้นอะไรประมาณนี้นะฮะ
Desde el primer segundo hasta el último.
สูตรนี้ผม คิดมาอย่างดีแล้วคุณผู้ชม
Sorprendió a todos con este gol desde el arranque.
ดูดิ ต่อให้ไส้ในมันจะเป็นสีเขียวแต่มันก็ยังยิงคมอยู่แค่นั้นแหละก็ดูเอาละกันครับผมยิงหนึ่งเข้าไปเลยอ่ะแต่ตอนนี้เราไม่รีบว่ะ ชิวๆนำ
Se abrió paso a pura habilidad y descolocó al arquero para definir.
แล้วก็ทำอะไรก็ดูดีไป หมดนะครับผมเกมเป็นของเรา แล้วนะตอนนี้
No lo podían parar.
เอ้าโหแล้วมันดักได้เลยว่ะ
Impresionante.
แต่ว่ามันอ่านเกมเกมรับโอเคอยู่นะเนี่ยอาซามาดิ มาดิโอ้โหคันนาแม่งชนแบบเข้าแบบฉลาดมากนะคุณผู้ชมตัวเล็กแต่เข้าฉลาดจัดเอาสปินสปินหนีฟาได้ไหมกระชากหนีฟาได้โอ้โหตามไม่ทัน ตามไม่ทันแต่จะโดนชนเบียดแล้วตบอุ้ยแม่งจะตบเข้าในซะหน่อยคุณผู้ชม ฟานไดยังเอาไม่ทันนะครับผมตบให้พี่เหยิน ดับ แล้วก็ โอ้โหแม่งจะดับอีกทีแม่งไม่ผ่าน เกือบผ่านไปแล้วตะกี้เสียดาย โหแล้วฮาแลนด์แทงแบบนี้เสร็จฟานไดดิครับผม เดวานเอาอะไรมาทันน่ะ โหแม่งไม่ได้วะ เอาเดี๋ยวสามประสานบาซ่าแล้วดูการแทงดูการแทง <laughs> ตอนแรกกูจะแทงให้ซัวเรสนะเว้ยพี่เหยินแม่งกดแทงแรงไปไปแทงให้รามีนเฉย
Se la jugó.
โอ้โหตะกี้แทงลูซัวเรสมันก็หลุดแล้วนะคุณผู้ชม โอ้โห ย้อนไปหุยรามีนแซง
Descanso con la mayor tranquilidad.
โอ้ ในที่เติม มาแล้วครับผมฝันร้ายบาซ่าเนี่ยถ้าเฉินก็จะเป็นแบบเนี้ย โอ้โหไม่เข้าอีกดูเขาโอ้โหเขาไม่อยากเฉิด <laughs> โอ้โหปั่นตามนั้นไปไม่ได้ว่ะเฮ้ยแต่ถือว่าการเข้าทำยุคบาซ่าของเราเนี่ยเก่งเหมือนกันนะครับเนี่ยปะปนกันไปแล้วพี่เหยินผมเติม แซงถึงก่อนสวย ดับแม่งดับไม่ได้เอาชิบหายละคุณผู้ชมตอนแรกผมกดแย่งเว้ยไม่คิดว่าจะได้บอลเว้ย โอ้ยชิบหายลูมินิเก้ซะด้วยมาดิเราเอาออกมาเร็วนายนิ่งไม่พอแค่นั้นแหละแล้วจบครึ่งแรกไป หนึ่งศูนย์ ไม่มีใครยิงนอกจากพี่เหยินเลยนะครับเนี่ย โอ้แล้วดูโอกาสการยิงสองว่ะคุณผู้ชมมันน้อยนะครับผมว่าการไต่แรงดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยมันตึงมากๆนะครับเนี่ยยังไงเนี่ยก็รอดูครึ่งสองแล้วกันครับว่าพี่เหยินของเราเนี่ยจะซัดให้คุณผู้ชมได้เห็นได้อีกหรือเปล่าในเกมนี้น่ะเกมมันตึงเป็นธรรมดานะคุณผู้ชมชิงจังหวะชิงไหวพริบกันนะครับเนี่ยแต่ผมมากับห้ากองหน้าแบบของบาซ่าผม คือแบบเอาง่ายนะแพ้ยากอะแค่นั้นแหละ บอกตรง ห้าบาซ่าเดี๋ยวดูแทงไปพี่เหยินกูมาแล้ว
Tiene prohibido relajarse.
พี่เหยินบอก เฉิดไหมเฉิดคน เดียวดีไหมกระชากไปคนเดียวดีไหม
Necesita mantener la concentración y cuidarse en el fondo,
มาดิพี่เหยินบอกมาดิมา ดิกูพร้อม
porque el rival va a salir con todo.
กูพร้อม ดับ ดับปันดูดิคุณผู้ชมสองคนนะครับเนี่ย สองคนยังเอาไม่อยู่อะครับขอดูภาพช้าได้ไหมดูมันเขินนะครับมันไม่ให้ผมดูภาพช้าคุณผู้ชมดูดิ โอ้โหสองคนเข้าพร้อมกันยังเอาพี่เหยินไม่อยู่ไม่ใช่มาเข้าทีละตัวนะนี่เข้าพร้อมกันเลยนะครับ
En cuanto tomó la pelota, ya sabía lo que iba a hacer.
เนี่ย จะ double touch ไปดิไปกับ บอลแบบมันเลี้ยงคล่องมาก
Apuntó al arco y le dio con alma y vida.
เป็นนักเตะที่แบบ เลี้ยง บอลได้คล่องแคล่วมากคุณผู้ชมแล้วเนียนตาจัดแล้วไปอีกแล้วครับผมจังหวะนี้พี่เหยินกูจะกดแฮตทริกไหมเนี่ย
Nada que hacer para el arquero. Fue una definición brillante.
ใจเย็น
Con el uno a cero en un partido muy dinámico.
เหยินกูนี่เล่น เหลี่ยมเล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยมเล่น เหลี่ยมเล่นเหลี่ยม
Ahora tienen que defender esta ventaja.
เล่นเหลี่ยม กระชากกระชากเข้าในกระชากเข้าในแล้วก็ ดับ ดับปันโอ้โหเกือบแฮตทริกโอ้โหเสียดายลูกมัน เบาไปคุณผู้ชม
Parece que salieron del vestuario decididos a ganarlo.
โอ้โหนิด เดียวไม่แฮตท
Todavía queda mucho, pero es importante marcar en el arranque.
ริกเลยวะพี่เหยินเสียดาย จัด โอ้โคตรเทพกระชากกระชากหนีกระชากหนีแล้ว ใจเย็นใจเย็นโอ้โหผิวผิวผิวเหลือเกินกระชากทางนี้เอา ไอสัตว์ <laughs> คาร์ลอนมาบังเหลี่ยมเห็นป่ะพี่เหยินกูเรียกออกเพราะคาร์ลอนเลยนะครับเนี่ยแม่งไวเกิน <laughs> โอ้คือฝ่ายตรงข้ามมันหลงแล้วนะคุณผู้ชมแต่เราเสียดายเราแบบเนี่ย turn โอ้โหแม่ง โซเลสไม่มีดับนะครับลืมไปผมไม่ได้ใส่ดับให้โซเลสอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยแฮตทริกได้ไหมพี่เหยิน
Y corta un buen avance del equipo rival.
ดูการปาดดูการจ่ายโอ้โหแล้วปาดต่อดูดูสามประสานบาซ่าของเราแค่นั้นแหละแต่พี่เหยินแทงคือหลุดแล้วดูทุ่มแม่งเลยครับผมเป็นไงสะใจจัดโอ้โหแล้วฝ่ายตรงข้ามไม่ข้ามมาใช้อย่างไว โอ้โหคือแบบคือพี่เหยินเป็นคนอ่านเกมได้ดีมากนะคุณผู้ชมจ่ายตะกี้คือหลุดเลยแล้วเพื่อนเล่นง่ายแล้วจ่ายต่อได้ยิงเลยนะครับเนี่ย
Pega.
จุดเริ่มต้นมันก็อย่ามาจากเหยินน้อยร้อยลีลาแค่นั้น แหละ
Marcaron mal esta vez y lo terminan lamentando.
โอ้แม่งครึ่งหลังไม่เอาจัดว่ะครึ่งแรกอุ้ยเกือบโดนครึ่งแรกอาจจะดูเชิงไงครึ่งหลังแม่งไม่เหยินแม่งของจริงจัดเครื่องติดครับแค่นั้นแหละ เนี่ยฝั่งตรงข้ามพยายามแบบไม่ใช่ว่าไม่โต้ตอบจีเนียนะโต้ตอบตลอดนะครับเนี่ยแต่ยังคงไม่พอว่ะ อุ้ยอุ้ยซัวเรสวิ่งซัวเรสวิ่งจังหวะนี้โอ้โหแต่รายการมันลองว่ะ
¿Para qué exponerse ahora, no?
นี่เว้ย นี่ไงอุ้ยพี่เหยินกูเติมลามีปาดอุ้ยนิดเดียว
Se quedó corto con ese pase.
ปาดให้พี่เหยินเราดับแบบไม่ต้องจับ
Fue buena la De la jugada,
เอา
pero falló en la entrega.
เสียเหลี่ยม อันนี้ขนาดเสียบอลไปแล้วแต่ลูกเก่าเกมแกมีไงคุณผู้ชมเสียเหลี่ยมไปได้ฟรีคิกเฉย โอ้ โหเป็นไงบอลเสียไปแล้วนะครับดับ
¿Se animará a darle al arco? Está difícil, pero no sería la primera vez que alguien anota desde allí.
พลาดเมื่อกี้ มันเอามา ประกบว่ะ พี่เหยินหาช่องไหนได้ไหม อย่าประกบพี่เหยินกูนะ ช่องนี้ช่องนี้สวยพี่เหยินพี่เหยินพี่เหยินจับบอลแฮตทริกได้ไหมอุ้ยเข้าไม่เข้าอ่ะโอ้โห
Ronaldinho. Pelota lejos de su arco.
กดลูกที่สามไม่ได้สักที ว่ะคุณผู้ชม
En el lugar justo, en el momento justo, una salvada providencial del defensor.
โอ้บอลไม่ปิ้น เข้าว่าเสียดายจัด เวลาข้ามจะสวนไม่ได้สวนครับผมโอ้โหเสียดาย ดับอย่าง สวย
Johan Cruyff
ยกครับป่าได้พี่เหยิน โอ้ โหแม่งมันแมทอัพได้
intercepta y se queda con la pelota. Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
โอ้เสียดาย แม่งจะได้แฮตทริกอยู่ แล้วอ่ะคุณผู้ชม
Así gana el balón, con inteligencia.
สองโอกาสเนาะ โหไม่ได้ แต่สามลูกนี้ก็จริงๆก็มาจากเขาหมดเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมต่อให้ลูกที่สามวิ
Mateus. Ahora con esos pases. Le da de ahí.
มันโต้ตอบผมตลอดนะคุณผู้ชมฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ไก่เลยนะครับเนี่ยเห็นป่ะ โอ้โหเป็นใครยิงวะเนี่ยเลวานดอฟสกี้ว่ะเฮ้ย ตอนแรกก็นึกว่ามันกดออกอ่ะดูดิ
Impresionante. La puso en un lugar.
ที่แบบนี้ดูภาพช้าดูดิอ่ะ
Creo que acá no se le puede adjudicar ninguna responsabilidad al arquero.
ผมไม่กดข้ามด้วย ดูภาพช้า เฉยโอ้ โหไอสัตว์ที่กูยิงเข้าทั้งสามลูกล่ะภาพช้ากูหายไปไหนอ่ะพวกอ้าว
La colocación de este remate fue perfecta.
อ้าวเกิดอะไรขึ้นโอ้โหมึงจะเล่นสุดโปรใส่กูป่ะดิโอ้โหคุณผู้ชมดูดิ
Se reanuda el partido.
ดูภาพช้าเฉย
La diferencia es ahora de dos goles.
แล้วกูสาม ลูกกูล่ะทำไมไม่ดูอ่ะพวก พี่เหยิน แฮตทริกได้ไหม
Abre el juego por la izquierda.
อ้าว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 ยังไงยังไงตบเข้าใน
Ronaldinho.
Four added minutes has been indicated.
ตบเข้าในต บเข้าใน ดับอุ้ยดับช้าไปเสี้ยววิคุณผู้ชมเสียดาย
Gullit.
อูสาทะลุทะลวงเข้าในมาจนได้ ทำไร พวก
Le faltó fuerza al pase y lo cortaron.
สี่นาทีแล้วว่ะคุณผู้ชม แฮ กดแฮตทริกไม่ได้
Juega una pelota larga hacia adelante.
เสียดายว่ะ
Muy atento para bloquear el pase.
โอ้ไป แล้วข้ามมันโหม่งได้อีกโอ้โหจบครับผมแต่สาม ลูกนี้มาจากเขานะครับเนี่ยนี่ขนาดไม่ได้เล่นกองหน้านะครับเนี่ยคุณผู้ชมแล้วดู
La orden del árbitro. Se ha terminado el partido. Se ha terminado, amigos, la fiesta del fútbol.
แน่นอนว่าเป็น เอ็ม วีพี ครับผมยิงสองแล้วปาดแบบเกือบ
Después de este partido disputado, han logrado una importantísima victoria.
แอสซิสต์อีกหนึ่งลูกนะแต่จ่ายลูกนั้นทำให้แบบเกมไหลลื่นเลยยิงเข้าไปลูกที่สามนะ
Ronaldinho Gaucho recibiendo el premio al mejor jugador del partido, como era de esperarse.
โอ้ เสียดายแต่ก็สุดเลยนะครับผมสุด สไตล์การอัพ GNius เนี่ย ของจริงแค่นั้นแหละเล่นได้แบบโคตร
¿Qué comentarios tenés del encuentro para hoy, Diego?
โดดเด่นนะ คุณผู้ชมดูเจ็ดจุด ห้า นะครับ
Landia se puso en ventaja en los primeros minutos
เนี่ยแบบเลี้ยง แบบเล่นง่าย เลี้ยงง่ายจัดพลิกซ้ายไปซ้ายพลิกขวาไปขวามัน control ได้ง่ายมากนะครับสุดสไตล์การอัพนี้นะฮะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเหยินน้อยร้อยลีลานะคุณผู้ชมมันเป็นนักเตะที่เล่นง่ายมากๆในชีวิตจริงเก่งแบบไหนในเกมก็ต้องเก่งแบบนั้นแค่นั้นแหละยิ่งบวกกับสุดสไตล์การอัพ
y eso le dio más espacio para controlar la pelota. Un rendimiento parejo. Así es.
GNiUS ที่คิด มาให้แล้วอย่างดียิ่ง control ได้ง่ายจัดคือแบบตันร้อยอะเกี่ยวกับเลี้ยงบอลไปกับบอลน่ะเลขมันก็บอกแล้วนะครับผมว่ามันแบบสูงขนาดไหนเล่นง่ายอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมใครไม่มีฝีมือแบบว่าหรือว่าเล่นตัวที่ไม่ได้เก่งมากแล้วมาสัมผัสพี่เหยินจะรู้ถึงความแตกต่างเว้ยว่ามันแบบ ของจริงเล่นง่ายขนาดไหนนะครับเนี่ยและแนะนำให้ใส่ striker ที่ boost กับที่อัพเนี่ย combo กันด้วยนะครับผมและที่สำคัญ skill นะคุณผู้ชมพี่เหยินขาด skill แบบเยอะมากๆ skill จำปงจำเป็นนะฮะร่างนี้แม่งไม่มี double touch มาให้เขาด้วย แนะนำให้ใส่ skill จัดเต็มเหมือนผมเลย แล้วบอกตรงจะเป็นตัวที่อันตรายและโกงมากๆนะครับเนี่ยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.